สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาเรียนรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ซึ่งเราสมควรจะรู้นะครับ ในชีวิตประจำวันเราส่วนมากจะเจอแบบนี้ครับ สายไฟส่วนเกินหรือสายไฟที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ภายภาคหน้าเราอาจจะกลับมาใช้ใหม่สำหรับสายไฟตัวนี้นะครับ เราจะเก็บสายไฟอย่างไรครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทปพันสายไฟ หรือว่าอุปกรณ์ในการเก็บปลายสายไฟแบบนี้ครับ ไม่ให้ปลายสายไฟมาโดนกัน ถ้าเกิดว่าสายไฟมาโดนกันนะครับ จะทำให้ไฟช็อตได้ แล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บปลายสายไฟแบบนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในการเก็บสายไฟแบบนี้ครับ และในชีวิตประจำวันเราต้องเจอแน่นอน เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ในการเก็บสายไฟส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ภายภาคหน้าเราอาจจะกลับมาใช้ใหม่ก็ได้ครับสำหรับสายไฟตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องต่อใหม่นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมานำเสนอวิธีการเก็บปลายสายไฟที่เราไม่ได้ใช้แล้ว จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บสายไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสายไฟกลับมาชนกันแบบนี้จะเกิดไฟช็อตได้นะครับ หรือว่าจะเกิดอันตรายต่อเราได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บปลายสายไฟแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทปพันสายไฟหรืออุปกรณ์ในการเก็บปลายสายไฟนะครับ แต่เรามีตัวนี้ครับ เป็นท่อยางหรือว่าเป็นท่อพลาสติกแบบนี้นะครับ มีรูตรงกลางแบบนี้ครับ เราสามารถมาเก็บปลายสายไฟได้ และอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งคือไฟแช็กในการเก็บปลายสายไฟครับ เราจะมาตัดลวดทองแดงที่อยู่ตรงปลายสายไฟนี้ออกก่อนครับ ตัดทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ ตัดให้กุ้นหรือว่าด้วนแบบนี้เลยครับ ให้เหลือเฉพาะฉนวนตรงที่หุ้มไว้นี่ครับ เสร็จแล้ว เราจะมาตัดตัวนี้เลยครับ เป็นท่อยางหรือว่าเป็นท่อพลาสติกนี่ครับ ผมจะตัดประมาณนี้ครับ เป็น2อันนะครับ แล้วทำการใช้ไฟแช็กลนตรงปลายข้างหนึ่งครับ แล้วเอามือบีบครับ บีบให้แบนเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้เลยครับนี่ ดูนะครับ มาตรงนี้ครับ จะเห็นง่ายครับ เห็นไหมครับ ให้แบนเลยครับ บีบให้แบนแบบนี้เลยครับ เพราะว่าสายไฟจะได้ไม่ทะลุไปด้านนอกครับ นี่ครับ แบนเลยครับ เดี๋ยวลนอีกอันหนึ่งครับ นี่ครับ บีบให้แบนเหมือนกันครับ สายไฟจะได้ไม่ทะลุไปด้านนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำไงครับ เราก็สวมไปที่สายไฟตรงที่เราจะเก็บนี่เลยครับ ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับหลุดได้ครับเห็นไหมครับเนี่ยหลุดได้ครับ ในการเก็บสายไฟแบบนี้นะครับ ไม่ให้ ท่อยางหรือว่าท่อพลาสติกแบบนี้หลุดออกไปได้ครับ เราจะทำการงอครับดูครับ งอสายไฟเลยครับ เห็นไหมครับ งอแบบนี้เลยครับ ทั้งสองข้างเลยครับ เมื่อเรางอแล้วนะครับ ท่อพลาสติกก็ไม่เลื่อนออกไปแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นการเก็บปลายสายไฟเป็นอย่างดีเลยครับ นี่ผมดึงตรงปลาย ท่อพลาสติกหรือว่าท่อยางก็ไม่ออกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วไฟก็ไม่รั่วแล้วครับ เพราะว่าไฟไม่สามารถออกไปตรงปลายนี้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยครับ และไฟก็ไม่ชนกันแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการเก็บปลายสายไฟแบบง่ายๆ โดยใช้ท่อยางหรือท่อพลาสติกที่มีรูแบบนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในชีวิตประจำวันของเราใช้ได้จริง และเราก็ต้องใช้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม ในการเก็บปลายสายไฟแบบนี้นะครับ แน่นปึกเลยครับ แล้วก็ไฟไม่รั่วไหลไฟไม่ดูดเราด้วยครับ เห็นไหมครับ ดึงไม่ออกแล้วครับ ใช้ได้จริงครับ